วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์รวมกูบาอาจารย์ทุกๆองค์หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาพระอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหาไม่ได้มีเรื่องราวของธุรกิจ การค้าขายสิ่งหนึ่งสิ่งใดอาจมีประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยสวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับ Big กแอดนำความเป็นสี่มงคลโชคดีร่ำรวยเฮงเคงสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการวันนี้นำ พระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์มาให้ทุกท่านได้ชมกันและก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็นในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับเก็บสะสมบูชาติดตัวบูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดีท่านว่าไว้แ้วคาด ลอดภัยมหานิยมมามากมายอธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประกาศท่านว่าไว้มีเคล็ดลับในการอธิษฐานให้จังนโมสามจบและอธิษฐานนึกนึกถึงคุณพพุทธคุณพระธรรมรคุณปสังฆกุณคุณบิดามดากูบา,าจารย์และอธิษฐานตามความปรารถนา

และอธิษฐานตามความปรารถนาจะสำเร็จได้แน่นอนลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับพุทธผงพุทธคุณรุ่นนี้ต้องเก็บเป็นสีมงคลเลยนะครับรายการทูตไทยไปกับ b i g a d อนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิมคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท,ท,ท่านด้วยนะครับหรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ เกี่ยวกับพระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลนา์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบกรารณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ฟังได้เป็นสิมคนลต่อไปนะครับขอขอบารมีพระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ในคุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยให้สมมุ่งมบาดปราถนาและเฮงๆฮงรวยๆทุกท่านนะครับและมีพระในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆพิ๊กแอก็จะมานำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษน,นะครับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ